คุณเคยมีความฝันแล้วคิดว่าชาตินี้มันคงไม่เคยเกิดขึ้นไหม แล้วจู่ๆมาวันหนึ่งมันก็เกิดขึ้นจริงๆ ซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกเล่าเกี่ยวกับความฝันของผม ซึ่งไม่เคยคิดเลยว่าชาติเนี้ยมันจะเกิดขึ้น แต่มันก็เกิดขึ้นจริงๆ ใน San Diego Comic-Con ปี 2013 ก็ Zack Snyder ได้ประกาศเกี่ยวกับหนังเรื่องหนึ่งที่ผมเคยคิดฝันมานานมากแล้วว่ามันคงจะเป็นเรื่องที่โคตรเจ๋ง ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ แล้วอยู่ดีมันก็เกิดขึ้นจริงๆ ก็ถ้าเกิดใครไม่รู้เรื่องนี้คุณก็ไปตายซะเถอะ ก็ไม่ได้ว่านะ แต่ว่าแค่พูดเฉยๆ ก็ผมว่ามันเป็นข่าวที่ใหญ่ที่สุด มันมีข่าวเกี่ยวกับอะไรอะ Avengers 2 Justice League Guardians of Galaxy แต่ว่าผมว่าอันเนี้ยคือมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดแล้วในปีนี้ที่ผมเคยได้ยินมาไม่เคยตกใจอะไรเท่านี้มาก่อน ก็คือ Superman ภาค 2 จะมี Batman ก็ไม่รู้สิ มันทำให้รู้สึก คืออย่างน้อยชาตินี้กูก็ตายตาหลับแล้วได้เห็น superman กับแบทแมนอยู่ในจอเดียวกัน ซึ่งมันก็ไม่ใช่การ์ตูนแต่ว่ามันเป็นหนัง ก็ในเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเป็นยังไง ถ้าเกิดไปดูคลิปมาแล้วก็คงจะรู้แต่ว่าเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะฮะ ก็ตอนเปิดมาที่หนัง panel ของหนัง DC เขาก็มีแซ็ก สไนเดอร์ออกมาพูด แล้วเขาก็เชิญเฮนรี่เลนนิกซ์ออกมาเฮนรี่เลนนิกซ์ก็เล่นเป็นไอ้ผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าเล่นเป็นเหมือน General เป็นนายพลในหนังของ Superman Man of Steel ที่เป็นคนดำแล้วก็เหมือนจะไม่ค่อยชอบ superman นะ เพราะว่าตอนจบที่ superman เอาไอ้จานดาวเทียมของ Wayne Enterprise ลงมาที่โลก แล้วก็มาคุยกับ General ว่าจะถ้าเกิดจะให้เป็นฮีโร่ก็จะไม่ทำตามที่รัฐบาลบอก ก็เหมือนว่าเขาจะขัดแย้งกับรัฐบาลนิดหน่อย แล้วหลังจากนั้นแฮร์รี่เลนนิกซ์ก็พูดประโยคหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง เดี๋ยวถ้าที่เขาทำมันเป็นอย่างนี้ โอเคนะ ใส่แว่นนะ ใส่แว่น เป็นไง ดูฉลาดขึ้นมาหน่อยไหมโอเค ประโยคนั้นก็คือ เตรียมพร้อม In brightest day, in blackest night, no evil shall escape my sight. Let those who worship evil smite. Beware of my power. Green Lantern Sight ไม่ใช่นะฮะ แค่เมื่อกี้แค่เล่นๆ แค่อยากพูดเฉยๆ รู้สึกว่าฟังแล้วมันเท่ ก็ประโยคที่เขาพูดก็คือ I want you to remember, Clark, in all the years to come, in your most private moments, I want you to remember my hand at your throat. I want you to remember the one man who beat you. ก็ แล้วหลังจากนั้นก็มีโลโก้ Superman Man of Steel ขึ้นมา แล้วก็มีโลโก้แบทแมนอยู่ข้างหลัง ซึ่งไอ้คลิปที่ผมดูมันตัดไปตอนนั้นเลย แต่ว่าผมคิดว่าไอ้คนที่อยู่ในฮอลล์ที่ไปดูแล้วมันคงจะแบบเฮียคงจะแบบกรี๊ดคือแบบอย่างเงี้ยจิกหัวแล้วกรี๊ดอะคือแบบถ้าเป็นผมผมก็คงกรี๊ดเหมือนกันคือชาตินี้ไม่เคยนึกไม่เคยฝันมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นอะถอดแว่นนั่นแหละรู้สึกตัวเอง เป็นเนิร์ดขึ้นมาทันทีพอใส่แว่นก็ คือมันเป็นสิ่งผมว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดในปีนี้ที่ผมได้ยินมาก็คือ สมมุตินะสมมุติว่าถ้าผมโตไปเนี่ยแบบอุ้มลูกอยู่อุ้มแบบมีลูกอุ้มลูกอยู่แล้วพูดกับลูกลูกรู้ไหมว่าลูกเป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่สองที่พ่อเคยเห็นมาเพราะว่าได้มีโอกาสไปดู superman/batman ในปี 2015 คือมันเป็นอย่างนั้นเลยคือไม่รู้สิคือไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้น แล้วก็ไอ้พล็อตเรื่องไอ้ประโยคที่พูดนั้นมันก็มาจาก Dark Knight Return ก็ ถ้าใครยังไม่ดูหรือว่าเอ้ยถ้าใครยังไม่ได้อ่าน Dark Knight Return ที่เป็น graphic novel แนะนำถ้าเกิดคุณไม่ได้อ่านคุณก็คงจะไม่แบบ lost กับไอ้เรื่องอย่างนี้ แต่ว่าแนะนำอยากแนะนำให้อ่านถ้าเกิดเป็นแฟนแบทแมนแล้วไม่เคยอ่านมึงไปตายแล้วเหอะคือแบทแมน Dark Knight Return เนี่ยมันเป็นยังไงอะมันเป็นคลาสสิกเป็น graphic novel ที่ มันเป็น อะไรที่คลาสสิกที่สุดคือถ้าเกิดแฟนแบทแมนทุกคนต้องอ่าน แต่ผมยังไม่บอกพล็อตนะคุณก็ไปดูเอง แล้วก็ที่เห็นมาก็มีการ์ตูนแอนิเมชันแบทแมน Dark Knight Return ก็มี part 1กับ part 2ก็ผมก็เนี่ยเดี๋ยวจะไปดูก็ ก็ลองไปดูกันแล้วกันนะ มันเป็นตอนที่แบทแมนเขาแก่ แล้วก็มีโรบินคนใหม่ แล้วก็ได้สู้กับ superman ในชุดใหญ่ๆยักษ์ๆโอเค ผมยังไม่พูดอะไรมากเดี๋ยวหาว่า spoil ก็ นั่นแหละมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก แล้วก็ผมว่าไอ้แบทแมนในภาคนี้มันคงไม่เป็นแบทแมน Dark Knight คือไม่ใช่คริสเตียนเบลไม่ใช่โจเซฟกอร์ดอนเลวิตไม่ใช่อะไรคือโนแลนนี่คือแบบตัดไปเลย มันไม่ใช่แน่นอน เพราะว่าไอ้แบทแมนในจักรวาลนั้นทุกอย่างมันเกิดขึ้น แบบบนพื้นฐานของความเป็นจริง แต่ว่า superman นี่มีทั้งเอเลี่ยน ก็คือถ้าเกิดจะสร้างหนัง Justice League ขึ้นมาเนี่ยไอ้แบทแมนโนแลนเนี่ยตัดไปเลย มันไม่มีทางจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่ามีอะไรอะมีเจ้าหญิงจากแอมะซอนซึ่งมีเครื่องบินที่ล่องหนได้ มี มนุษย์ปลาที่พูดกับปลาได้ มีผู้ชายที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก มี คนที่มีแหวน แล้วก็สร้างของอะไรจากสิ่งจากความคิดได้ มีใครอีกไซบอร์กไหมไซบอร์กก็ มีมนุษย์ไซบอร์กครึ่งคนครึ่งเครื่องจักร มีเอเลี่ยนซูเปอร์แมน มีชาวดาวอังคาร มันไม่มีทางจะเกิดขึ้นแน่นอน ซึ่งอย่าหวังเลยว่าแบทแมนของโนแลนมันจะมา ก็คือเขาต้อง cast คนใหม่แน่นอนนะฮะ ก็ มันใน Dark Knight Returns เนี่ยมันแบทแมนซูเปอร์แมนมันไม่ใช่เพื่อนกัน เพราะว่า แบบยังไงที่เห็นในหนัง ผมว่าแบทแมนตามความคิดผมผมเดานะว่าแบทแมนมันคงจะร่วมมือกับเล็กซ์ลูเทอร์ตอนแรกก็คือแบบเมืองเมโทรโพลิสมันโดนพังไปหมดแล้ว แล้วก็ไอ้ General นั่นก็คงคิดว่า ไอ้ซูเปอร์แมนเป็นแบบภัยต่อมนุษย์โลก ถ้าเกิดมันเกิดเป็นคนร้ายขึ้นมาจะทำยังไง เขาก็เลยไปขอให้เล็กซ์ลูเทอร์กับบรูซเวนช่วย แล้วก็ช่วยหาอะไรสิ่งของที่จะทำให้แบบ neutralize แบบ หยุดซูเปอร์แมนได้แต่ว่าไม่ฆ่าหรือว่าฆ่าแบทเอ้ยหรือว่าฆ่าซูเปอร์แมนอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็สองคนนี้ก็ช่วยกัน แล้วก็อยู่ดีๆบรูซก็เกิดสังเกตเห็นว่าไอ้เล็กซ์ลูเทอร์มันไม่ได้คิดหวังดี มันคงมีแผนการอะไรชั่วร้ายต่อ แล้วก็คงไปแบบช่วยซูเปอร์แมนในตอนหลัง แต่ว่าตอนแรกก็อาจจะเป็นแบบ anti-hero คือสู้กันก่อน คือยังไม่รู้ว่าแบบไอ้ซูเปอร์แมนเป็นคนยังไง เพราะเห็นว่าทำลายเมืองไปเยอะขนาดนี้มันอาจจะเป็นคนไม่ดีแล้วอย่างมันฆ่าซอสด้วย ก็คงแบบว่านั่นคือสิ่งที่เราต่างกัน ซูเปอร์แมนนายฆ่าซอสแต่ฉันไม่ฆ่า ก็ที่ผมไม่ได้พูดเสียงแบทแมนแบบเออเออเออก็เพราะว่ามันไม่ใช่แบทแมนคริสเตียนเบลแน่นอน ผมก็คงไม่หวัง ผมก็หวังว่ามันจะ ไอ้แบทแมนตัวใหม่มันจะไม่พูดแบบเออเออแบบใน Dark Knight ของโนแลนนะ ก็ขอให้เป็นเสียงปกติ ก็จริงๆก็ชอบเสียงแหบๆอย่างนั้นเหมือนกันแหละ แต่ว่าเอาเป็นคนธรรมดาดีกว่า แล้วก็ ไม่ใช่ว่าแบบมาเจอกัน ไม่ใช่ว่าสองคนมาเจอกัน ผมคิดว่ามันคงจะเป็นศัตรูกันตอนแรกก่อนเพราะว่ามันพล็อตเรื่องมันจะมาจาก Dark Knight Returns แล้วก็ถ้าเกิดมันเป็นแบบเป็นเพื่อนกันตอนแรกเลย ก็คงทำให้ไม่ดีก็คือแบบอ่ะมึงดีมึงดีงั้นเรามาเป็นเพื่อนกันช่วยกู้โลกอะไรอย่างนี้แบบแต่ว่าแบบผมว่าถ้าเกิดมาเป็นแบบอเวนเจอร์อย่างนี้ก็ดีก็แบบเจอกันเออคือมีอารมณ์สองคนมันแบบบุคลิกต่างกันโดยสิ้นเชิง แล้วพอมาเจอกันมันต้องชนกันแน่นอน ก็แบบบรูซเวนก็รู้อยู่มันมีปัญหาเรื่องแบบความเชื่อใจก็ถ้าใครดู Justice League Doom ก็อันนี้คือแบบดังๆที่สุดแล้วก็ลองไปหาดูได้เขาก็แบบมีแผนที่จะสมมุติว่าถ้าเกิดใครบางคนใน Justice League กลายเป็นตัวร้ายขึ้นมาหรือว่าโดนล้างสมองเขาก็มีแผนที่จะจัดการคือ มันคือ Great Tactician ของแบบ DC Universe คือไม่ว่าจะจักรวาลไหนแบทแมนมันจะต้องเป็นคนที่มี tactic มีทุกอย่างตุกติกได้ตลอดอ่ะ ก็ผมว่ามันคงไม่ใช่เพื่อนกันแน่นอน แล้วก็ถ้าเกิดใครบอกว่า เออ มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะไอ้แบทแมน superman แล้วมันไม่มีบิวอัพใครจะไปรู้ได้ไง คุณดู superman แบทแมนมากี่รอบแล้ว แบบ reboot มาเป็นร้อยเป็นพันรอบแล้ว คุณรู้แน่นอนว่ามันสองคนคือใครนะ ก็ไม่ต้องมาอะไรเรื่องนี้ แล้วก็ถ้าเกิด DC จะทำ crossover อะไร ผมคิดว่าช่วงนี้แหละเหมาะที่สุด ถ้าเกิดมึงไม่ทำตอนนี้มึงแพ้มาเวลแน่นอน เพราะว่ามาเวลมีทั้ง Avengers จะมี Avengers 2 Age of Ultron มี Guardian of Galaxy มี Ant-Man คือถ้าเกิดมึงไม่ทำตอนนี้มึงตายแน่นอนอะ DC จมกองขี้แน่นอนอะแบบโดนเหยียบเละแน่นอน คือตอนนี้คือเวลาเหมาะที่สุดแล้วที่จะทำ crossover เพราะว่ามาเวลตอนนี้ไปไกลมากขนาดอะลองคิดดูนะ ขนาดยายผมยังรู้เลยว่า SHIELD คืออะไร ก็ชาตินี้ไม่เคยคิดฝันมาก่อนว่ายายผมจะรู้ว่า SHIELD คืออะไร คือเมื่อก่อนเมื่อ แบบ5-6 ปีที่แล้วเนี่ย ผมว่ามีคนน้อยมากที่รู้ว่า Avenger คืออะไร คือ SHIELD คืออะไร แต่ตอนเนี้ยผมว่า ปีที่ไอ้คราวที่แล้วเนี่ย ผมว่า1จาก 10 คนอ่ะรู้ว่าไอ้ Avenger คืออะไร แต่ตอนนี้ผมว่าทุกคนอ่ะรู้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นยายผมแม่ผมเพื่อนผู้หญิงผู้หญิงอะไรรู้หมดแล้วแหละว่ามันคืออะไร ก็คือหนังนี่มันทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปได้หมดทำให้ ไอ้การ์ตูน comic เนี่ยมันมาโด่งดังได้ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบ เดี๋ยวผมจะทำคลิปบอกทีหลังว่าทำไมผมถึงไม่ชอบให้มันดัง แล้วก็ จบแล้วแหละ ที่จะรีวิวครั้งนี้ก็แค่มาบอกข่าวสารเล็กน้อย แล้วก็ บอกว่าตัวร้ายมันต้องเป็น Lex Luthor แน่นอน ก็บอกไว้ก่อน แต่ว่าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า แต่ผมเดาว่ามันคงจะเป็น Lex Luthor แล้วก็ปี 2015 นี่เป็นปีแห่งสวรรค์จริงๆ มีทั้ง Avengers 2 มีทั้ง Super เดี๋ยวผมจะบอกชื่อก่อนเลยดีกว่าว่าผมจะตั้งชื่อไอ้หนังเรื่องนี้ว่าอะไร ซึ่งเขาก็มีคงเป็น superman แบทแมน2หรือว่าอะไร แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดมันชื่อ Super Batman of Steel ก็คงจะดีนะSuper Batman of Steel ไม่รู้เหมือนกัน คิดว่ามันคงจะดูฟังคล่องหูดี ก็นั่นแหละปี 2015 มีทั้ง Avengers 2 แล้วก็ Super Batman of Steel แล้วก็มี Star Wars ภาค 7 คือผมคิดว่านี่มันยิ่งกว่าฟิจิอีกสวรรค์บนดิน คือไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมีหนังที่อยากดูมานาน แล้วมันมารวมกันอยู่ในปีเดียวขนาดนี้ก็คือ เตรียมตัวเสียตังค์ โอเคฮะ ShowoffDuelist เลิกกันเดี๋ยวจะรีวิว เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะ ว่าจะรีวิว Flashpoint Paradox เพราะว่าดูมาเรียบร้อยโคตรมันฟินมากแบบได้อารมณ์สุดๆ แล้วก็ว่าจะทำคลิป หานักแสดงผมที่ผมคิดเองนะว่าใครควรจะมาเล่นบทอะไรในหนัง Justice League แบบ ใครควรจะเป็น superman ก็รู้กันอยู่แล้วเฮนรี่แควิลแน่นอน แล้วก็ใครควรจะเป็นแบทแมนใครควรจะเป็นกรีนแลนเทิร์นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ Death of the Family เดี๋ยวจะทำต่อจากอันนั้น แล้วก็เดี๋ยวจะมาเรื่องวูล์ฟเวอรีนแล้ว โอเคครับ ก็ ShowoffDuelist เลิกกัน